ย้ายพรรคไม่ทัน เรื่องนี้ประชาชนไม่ทราบ สื่อมวลชนก็ไม่ทราบ อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นข่าวที่ไม่ทราบเพราะอะไรครับ เพราะรัฐธรรมนูญของเรานั้นมีหลักว่า ถ้าวาระของสภาเหลือไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวัน ไม่ต้องมีการเลือกตั้งซ่อม
อืม
ก็เลย ไม่มีใครรู้
อันนี้เป็นช่องช่องช่องว่างช่องโหว่
ถูกต้องครับเป็นช่องว่างในการย้ายพรรคคือย้ายซะก่อนจะหมดวาระเพื่อให้เวลามันทัน เก้าสิบ วัน แล้วก็มีการทำจริง ๆ ครับ ทั้งหมด สี่สิบสี่ คน
ครับ
ผมถึงจะบอกว่า เก้าสิบ วันเอาจริงๆก็ป้องกันไม่ได้
เดี๋ยวกลับมาถามอาจารย์ปริญญาต่อว่าที่เขาเสนอว่ามีคนเสนอนะฮะว่าถ้า ไม่ต้องสังกัดพรรคเนี่ยใครที่สมัครแบบอิสระ ต้องอิสระไปตลอด ให้ครบวาระ ห้ามมาย้ายพรรคย้ายพรรคห้ามไปสมัครเข้าพรรคทีหลังแล้วก็คนที่เคยอยู่พรรคไหนตอนสังกัดพรรคไหนตอนสมัครเลือกตั้งต้องอยู่พรรคนั้นตลอดห้ามย้ายพรรคในระหว่างสมัย
ครับ
เดี๋ยวกลับมาถามอาจารย์ปริญญาอาจารย์ถือนุดีฮะเห็นด้วยไหมสสไม่ต้องสังกัดพรรค
ก็เห็นด้วยนะคะเพื่อให้เป็นทางเลือกนะคะ
ครับ
เพราะว่า คนที่จะอยู่พรรคการเมืองเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีอุดมการณ์และมีความศรัทธาในพรรคนั้น ถ้าไม่มีอุดมการณ์หรือศรัทธาในนโยบายของพรรคเนี่ยเขาก็สามารถที่จะสมัครอิสระได้ ก็เป็นทางเลือกให้ประชาชนนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญก็คือประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็อาจจะยังไม่รู้ว่าสสเข้ามาทำอะไรสวเข้ามาทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้เข้ามาออกกฎหมายเนี่ย ก็ไม่ใช่นโยบายหลักที่ประชาชนเลือกนะคะส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่จะมองว่าสสสวจะต้องดูแลเขา
อืม
ยังแยกไม่ออกว่าสวคืออะไรสสคืออะไรด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยคือจะไปออกกฎหมายหรือนโยบายอะไรอะไรเนี่ยคงคงจะเป็นประเด็นรองนอกเหนือจากความพอใจในตัวนะคะ
อืมอืม
ถ้าเป็นคนต่างจังหวัดเนี่ยจะมองที่ความเป็นคนท้องถิ่น เพราะฉะนั้นคนท้องถิ่นที่ดูแลประชาชนมานานๆเนี่ยไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนเขาได้แน่นอนหรืออิสระก็ได้ค่ะตรงนั้น
ครับ ความคุ้นเคยใช่ไหมฮะ จะเรียกจะเรียกตรงนี้ว่า ระบบอุปถัมภ์ได้ไหมอาจารย์ฮะ
ก็เป็นระบบอุปถัมภ์ค่ะแล้วก็ภาษาอังกฤษบางทีเราเรียกว่า
ใช้คำนั้นได้ไหม
localism เป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นมาก่อนคืออันนี้มาจากค่ะเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะฉะนั้นได้แน่นอน
อ่านั่นคือเหตุผลหนึ่ง แล้วส่วนใหญ่รู้สึกเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งตรงข้ามกับคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยจะดูที่คุณสมบัติส่วนตัวความสามารถของคน หรือแม้กระทั่งเราก็ยังพบความแตกต่างระหว่างคนที่เลือกพรรคไทยรักไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะคะ
อืม
ว่าคนภาคไหนจะเลือกไทยรักไทยคนภาคไหน อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า ทำไมถึงเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันอยู่ ซึ่งเน้นคิดว่าถึงเวลาที่อาจจะบางทีเปิดโอกาสให้ประชาชนมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นอย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกเนี่ยคือจะได้ไม่เยอะนะคะคนอิสระเนี่ยจะได้ไม่เยอะแล้วก็ ห้ามมา สังกัดพรรคขณะที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นสสอยู่
อืม
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในพรรคนี้ ก็ไม่น่าจะย้ายพรรคได้ หรือพรรคก็ไม่น่าที่จะให้มารวมกันได้
งั้นอาจารย์ถุยนุดีเห็นด้วยว่าสสไม่จำเป็นต้องสังกัดพรรค
ไม่จำเป็น
และ ถ้าใครเป็นอิสระต้องอิสระตลอด จนครบวาระ
ค่ะ ค่ะนะ
ใครอยู่พรรคไหนต้องอยู่พรรคนั้นตลอดจนครบวาระห้ามย้ายไปย้ายมา
ค่ะ แล้วก็ห้าม merge ห้ามรวมพรรค
ห้ามรวมพรรค
ค่ะ
ห้ามอะไรอีกไหมฮะ สามห้ามแล้วนะฮะ
สามห้ามนะคะค่ะ
ถ้าเป็นสสอิสระต้องอิสระตลอดห้ามเข้าพรรค
คือ
อยู่พรรคไหนห้ามย้ายพรรคแล้วก็ต้องห้ามอะไรนะห้ามห้ามเมิร์จ
ห้าม ห้ามเหมือนรวมพรรค
ห้ามเมิร์จหลังเลือกตั้ง
ผมผมผมเสริมตรงนี้หน่อยฮะคือจริงๆแล้วในการรวมพรรค เนี่ยมันเป็นเรื่องของการย้ายพรรคนะฮะ
ครับ
โดยถูกกฎหมายแต่ย้ายทั้งพรรคพรรคไทยรักไทยเริ่มต้นจากการรวมเอาเสรีธรรมเข้ามาก่อนจากนั้นก็ตามด้วยความหวังใหม่และก็พรรคชาติพัฒนานั่นคือการย้ายพรรคนะแต่ย้ายทั้งพรรค โดยถูกกฎหมายโดยถูกรัฐธรรมนูญด้วย
อืม
นะฮะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืมครับ
ที่ที่ที่ผมคิดว่า เอ่อมันเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราบอกว่าเรารังเกียจสสย้ายพรรคแต่นี่เขาย้ายกันทั้งพรรคเลยฮะทำไมเราไม่ว่าอะไร
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันจะมาถึงประเด็นเรื่องของ Party List นะคะเพราะว่าการที่เราเลือกพรรคแล้วก็เลือก
ครับ
Party List เนี่ยเป็นเพราะเราพอใจในนโยบายพรรคที่อย่างที่อาจารย์บอกว่านโยบายนี้กินได้ประชาชนก็เลยเลือกแต่พอเขาไปรวมกันทั้งพรรคเนี่ย อุดมการณ์หรือนโยบายที่เราเลือกเพราะนโยเพราะคนเนี้ยเพราะเป็นแบบเนี้ยมันกลายไปรวมเป็นของอีกพรรคหนึ่งอะค่ะ
อืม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 
เพราะฉะนั้น
มันมันมันขัดกับตอนที่เราเลือก
ค่ะใช่
อ่า ในในแต่ละคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเขาได้เลือกทั้งพรรค
ค่ะ
หมายถึงนโยบาย
ค่ะเรื่องนโยบาย
เลือกนโยบายคือเลือกปาร์ตี้ลิสต์
เลือกปาร์ตี้ลิสต์ตรงนั้น
เลือกเอ่อรู้สึก คือก็เท่าที่ดูคือเลือกฝ่ายบริหารด้วยแหละถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เลือกฝ่ายบริหารเลือกนโยบายเนี่ยผ่านปาร์ตี้ลิสต์
ค่ะ
เลือกตัวบุคคลผ่านสสเขต
สสเขต
อันนี้พฤติกรรมเป็นอย่างนั้นแต่ความตั้งใจของเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเป็นงั้นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นคือถ้าเลือกตัวบุคคลสสเขตเลือกใครก็ได้แต่ถ้าเป็นพรรคการเมืองเนี่ยคือเลือกนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะซึ่งอาจจะอาจจะตรงกันก็ได้ ระหว่างคนกับพรรคหรืออาจจะคนละคนละคนละพรรคกันก็ได้ระหว่างสสเขตกับพรรคการเมืองใช่ไหมอาจารย์ปัญญา
ครับ
เป็นอย่างนั้นแบบพฤติกรรมในการลงคะแนนเสียงของของคนไทยเป็นงั้นป่ะ
เออมัน ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ผมเรียนว่าไอ้เรื่อง ระบบเลือกตั้งแบบ เขตละคนเนี่ยนะฮะแบ่งเขตเลือกตั้งและเขตละคนที่เป็นระบบที่เรียกว่า ระบบเลือกตั้งแบบเสียงข้างมาก
ครับ
นะครับคือ ใครได้เสียงมากที่สุดนะครับก็เป็นผู้ได้เป็นสส
อืม
นะครับขณะที่ระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยศัพท์ทางวิชาการและเป็นระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วน คือแต่ละพรรคจะได้สสตามสัดส่วนของคะแนนที่ได้จากประชาชน
ครับ
นะครับระบบเลือกตั้งมันมีสองระบบครับในโลกเนี่ยคือแบบเสียงข้างมากหรือแบบ แบบสัดส่วนสัดส่วนเรานี่คือปาร์ตี้ลิสต์นะครับเสียงข้างมากเรานี่เป็นแบบแบ่งเขตเขตละคน ผมเรียนว่าในประเทศที่ระบบพรรคการเมืองเขาเข้มแข็งดีแล้วเนี่ยนะครับ ระบบ เลือกตั้งแบบเขตละคนเนี่ยนะครับได้ก่อให้เกิดระบบพรรคการเมืองสองขั้ว นะครับหรือสองพรรคขึ้นมานะฮะซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศอเมริกาและอังกฤษ
ครับ
ผมจะเรียนว่าอย่างอเมริกาและอังกฤษเนี่ยนะครับเขาเขาเขาเลือกพรรคนะฮะ แต่ผ่านการเลือก เอ่อตัวเลือกแบบแบ่งเขตผมเรียนว่าจริงๆเอาเข้าจริงแล้วนะครับ เอ่อ ผมคิดว่าพฤติกรรมในการเลือกตั้งตรงนี้เนี่ยของคนไทยเองเนี่ยนะฮะไม่ ได้แปลว่า ถ้าเป็นสสแบบแบ่งเขตแล้วเนี่ยไม่ได้เลือกพรรคนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันกับแบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยแนวโน้มของคนไทยเนี่ยคือว่าก็จะหรือในประเทศอื่นๆด้วยนะครับที่มีทั้งสองระบบเช่นเยอรมันเนี่ยก็จะมีแนวโน้มครับว่าถ้าเป็นสสแบบ แบ่งเขตเนี่ยนะครับจะมีแนวโน้มที่เลือกตัวบุคคลมากกว่า
อืม
แต่พรรคการเมืองมีอิทธิพลสำคัญนะผมไม่งั้นแล้วไม่มีทางครับที่ประเทศ อเมริกากับอังกฤษจะเกิดระบบพรรคการเมืองสองขั้วขึ้นมา
ครับ
ผมเรียนว่าอเมริกานี่มีพรรคการเมืองสี่สิบพรรคนะครับไม่ได้มีแค่สองพรรคที่เราเข้าใจนะฮะ แต่มีพรรคที่ชนะเลือกตั้งมีสสในแค่สองพรรค
อืม
รีพับลิกันกับเดโมแครตนะฮะ เพราะถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น ที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าในระบบเลือกตั้งแบบ แบ่งเขตนะครับที่เป็นเขตละคนเนี่ยนะฮะเสียงข้างระบบเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากเนี่ยนะฮะ คะแนนของพรรคการเมืองที่ได้ที่สามที่สี่ที่ห้า นะครับมันหายหมดเลย นะครับว่าง่ายคือที่สองด้วยแหละ
อืม
เพราะคะแนนในแบบเนี้ยเสียงของประชาชนที่มีความหมายนี่คือเฉพาะเสียงที่เลือกผู้ชนะเท่านั้น เสียงเลือกคนแพ้มันหายหมด ขณะที่ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนนะครับหรือปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคะแนนเล็กคะแนนน้อยมันรวมหมดทั้งประเทศ
อืมอืม
นะครับที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยก็มีโอกาสจะได้ที่นั่งในสภา
อืม
นะครับระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนเนี่ยมันมีข้อดีตรงนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระบบแบบ เสียงข้างมากเขตละคนเนี่ยนะฮะจะมีข้อเสียคือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเหลือพรรคใหญ่ที่สุดสองพรรคแข่งกันเพราะพรรคที่สามที่สี่เนี่ยมัน มันแพ้ นะครับแล้วประชาชนเมื่อประสงค์ที่จะเลือก นโยบายด้วยเนี่ยสุดท้ายแล้วมันเป็นการแข่งกันของสองพรรคใหญ่ นะครับเพราะนั้นในประเทศอเมริกาอังกฤษเนี่ยนะครับถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาครับเป็นระบบเลือกตั้ง แบบเขตละคนนะฮะแต่ว่าเกิดเป็นระบบพรรคการเมืองสองขั้วขึ้นมาผมคำถามเนี่ยก็คือก็ต้องตอบว่า ผมเห็นด้วยครับว่าในการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเนี่ยประชาชนมีแนวโน้มว่าจะเลือกคนมากกว่าเลือกพรรคแต่ว่าในการตัดสินใจเลือกคนของประชาชนนั้นนะครับแม้กระทั่งประเทศไทยเองนะครับในการคิดว่าคนคนนี้สังกัดพรรคไหนผมเชื่อว่ามีส่วนเนี่ยสำคัญ
ก็มีส่วน อืม
ครับ
ยกเลิกปาร์ตี้ลิสต์มีคนเสนออย่างนั้นครั้งนี้ยกเลิกปาร์ตี้ด้วยเหตุผลที่ผมได้ยินก็คือว่ามันคล้ายๆกึ่งประธานาธิบดี ชอบเอาสิบเก้าล้านเสียงสิบหกล้านเสียงมาอ้าง ยกเลิกปาร์ตี้ลิสต์ไปเลย ด้วยเหตุผลนี้นะเห็นด้วยไหมครับอาจารย์ปริญญา
ความจริงเอาคะแนนเสียงประชาชนมาอ้างนี่นะครับก็เอาคะแนนแบบแบ่งเขตทั้งประเทศรวมกันมาอ้างก็ได้
ก็ได้
คือผมว่าไม่ใช่ประเด็นนะ